ขอความเจริญในพระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ท่านผู้ชมก็ดูไม่ต้องหนักใจอะไรมากหรอก ไม่ต้องหนักใจไม่ต้องเสียใจไม่ต้องโกรธแค้น ถ้ามันไปอะไรไปแทงใจ แต่อยากจะบอกให้ท่านทั้งหลายว่าเมืองไทยปวดและป่วยหนักเราต้องช่วยกันรักษา ได้บอกอาการป่วยไปมากเลยท่าน แต่หลักการรักษาคืออย่างไร มันก็มียาหลายขนาดที่อาตมาจะนำมาเสนอ และยาหลายขนาดนี้ ทุกคนต้องฟังทุกคนต้องพยายามทำยาที่จะแก้ประเทศไทยให้หายปวดหายป่วย คืออะไรท่าน หยุดกล่าวหาว่าเขาเป็นฝ่ายผิด ชี้หน้ากันอย่างเงี้ย ชี้หน้ากันอย่างเนี้ย ว่า มีแต่คนผิดทั้งนั้นเลย สื่อสารมวลชนก็เป็นฝักเป็นฝ่ายแน่นอนสื่อสารมวลชนมันก็ต้องเป็นฝ่ายสื่อสารมวลชนบางสื่อก็ถูกตั้งขึ้นมาสื่อสารมวลชนบางสื่อก็ถูกจ้าง หาสื่อบริสุทธิ์มันยากนะท่านนะ แล้วก็กลายเป็นเครื่องมือของนายจ้าง ถ้าสินค้าเขาไม่มีการโจมตีกัน แต่ภาคการเมือง มีการกล่าวหากันภาคประชาชนภาคการเมือง ถ้าเราอยู่กล่าวหาเขาเป็นฝ่ายผิดมาลองดูซิว่าผิดต้องเยอะแยะ หน้าเราเราไม่เคยเห็นลองส่องกระจกนานๆแล้วลองถ่ายรูปแล้วขยายดูสิ เพราะจริงเราก็เป็นฝ่ายผิดกันทุกคนแหละท่าน อาตมาเตือนก็กลายเป็นว่า เข้าข้างนู้นข้างนี้ไม่ใช่ ชีวิตจะอยู่เท่าไหร่เข้าข้างเขาทำไมรับนิมนต์ยังไม่เคยรับนิมนต์เลย หันมาสำรวจตนเองซะหยุดกล่าวหาว่าเขาเป็นฝ่ายผิด เพราะเราจะเป็นผู้ถูกเราจึงกล่าวหาเขาเป็นฝ่ายผิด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  แล้วอะไร เด็กไม่เคารพผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไม่เมตตาเด็ก แบ่งเป็นฝักเป็นฝ่าย มันก็เลยกลายเป็นปัญหาของสังคมในมวลรวม ถ้าหยุดข้อแรกได้ นะมันจะเงียบลงท่าน สังคมจะสงบสุขขึ้น การแบ่งฝักแบ่งฝ่ายมันจะน้อยลงไป หยุดได้หรือยัง